สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนเนาะค่ะ มาพบกับช่องลัดดาชาแนลคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ คนมักตัวเลขกับมาเบิงตัวเลขนำกันเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิงว่ามื้อนี้แอดนำแนวทางอีหยังมาฝากพี่น้องแน่เนาะค่ะ มาค่ะพี่น้องคะตามมาเบิงเลยค่ะ ว่ามื้อนี้แอดได้แนวทางอีหยังมาฝากพี่น้องเนาะค่ะ แอดเทพแปลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ แล้วก็ ลอตเตอรี่10เลขขายดีเนาะค่ะ ทุกสีเลยค่ะพี่น้องแอดก็เก็บมาฝากพี่น้องให้ครบทุกสีเลยค่ะคลิปนี้ และอีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะพี่น้องคะเน้นๆทั้งนั้นเลยค่ะเพราะใกล้สิออกแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนสิไปชมแนวทางกะฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดกันเนาะค่ะ เอามาประเดิมแนวทางแรกแนวทางนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเข้าที่95เนาะค่ะพี่น้อง มาตามเบิงงวดนี้ค่ะ บนให้วิ่งที่ 5 และ 8 ฟันที่ 5 เนาะค่ะ 752 เน้นๆค่ะ 592 587 เนาะค่ะ ชุด 2 ตัวบนค่ะ 52 92 87 เนาะค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นก็คือ 52 แล้วก็ 92 เนาะค่ะ ล่างให้วิ่งที่ 2 และ 7 ฟันที่ 7 เนาะค่ะ 27 เน้นๆ 87 29 เนาะค่ะกะขอขอบคุณแนวทางน้ำค่ะ เฮามาต่อกันเลยค่ะ แนวทางของแอดเทปเนาะค่ะ แปลฉลากกินแบ่งรัฐบาล 16 พฤศจิกา64 รัฐบาลไทยค่ะ ชุด 3 ตัวมี 2 หางเนาะค่ะพี่น้อง 325 439 ชุด 2 ตัวค่ะ 32 25 35 39 49 41 เนาะค่ะ ส่วนที่ตัวเลขที่มาแรงงวดนี้เนาะค่ะ ที่กระแสมาแรงและน่าเป็นไปได้เนาะค่ะ มี35 39 แล้วก็49 แล้วก็47เนาะค่ะพี่น้องคะ กะรับไว้พิจารณาเนาะค่ะ มักตัวเลขใดกะจัดตัวนั้นค่ะ เอาที่ตรงใจเฮาค่ะพี่น้อง พอเป็นเงินในกระเป๋าของเฮาเนาะค่ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางผู้อื่นเป็นแนวทางคันตรงกับเลขกระแสมาแรงตรงกับใจเจ้าของกะ จัดเต็มที่เลยค่ะพี่น้อง มาต่อกันที่แม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้าที่95เนาะค่ะพี่น้องคะ10เลขเด็ดขายดีเนาะค่ะ เข้าที่95ทุกสำนักเลยค่ะเฮามาตามต่องวดนี้ค่ะ 6419 7419 13 21 79 89 25 65 และ 11 ค่ะ ตัวเลขก็ยังเป็นตัวเลขมงคลอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะมีตัวเลขวันลอยกระทง เลข19เนาะค่ะวันที่19ลอยกระทงเนาะค่ะกะ รับไว้พิจารณาเนาะค่ะอาจสิมาแรงตอนท้ายนี่ก็ได้เลข19เนาะค่ะเพราะว่า ทุกกระแสทุกสำนักก็ยังกอดเก้ามั่นใจว่า9และ7ก็มาค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่อาจารย์วิเคราะห์กันหลายๆสำนักเนาะค่ะพี่น้องคะเลขที่น่าจะเป็นไปได้เนาะค่ะเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเลขที่สิมางวดนี้มีเลข5เลข7เลข9แล้วก็เลข2เนาะค่ะ4เลขนี้ ต้องมีให้เห็นแน่นอนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะกะ เอาไปเกาะกับเลขเฮาได้เนาะค่ะคันตรงกับใจบ่ตรงกับผ่านเนาะค่ะก็เป็นแค่ ข้อมูลแอดก็เก็บมาฝากพี่น้องเนาะค่ะพอใกล้มือมาแล้วก็สิได้เฮงๆปังๆกันค่ะ มาต่อกันที่แนวทางก่อน 10 เลขเด็ดขายดีมาแรงเนาะค่ะ สลากกินแบ่ง 5 ภาคเนาะค่ะ 89 64 97 95 21 65 85 34 25 และ 47 เนาะค่ะก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ เฮามายังอยู่กันที่ 10 เลขฮิตขายดีอยู่เนาะค่ะโอเคลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งแนวทางนี้ค่ะ 89 34 97 25 64 39 65 19 47 และ 85 ค่ะ กะยังอยู่แนวเลขวนกันอยู่เนาะค่ะ3สีแล้วค่ะเฮามาต่อที่สีที่4ค่ะพี่น้องคะ เฮายังอยู่ที่แม่จำเนียน10เลขขายดีเนาะค่ะพี่น้องคะแนวทางของเพิ่นก็47 85 57 65 64 59 79 15 89แล้วก็53เนาะค่ะของแม่จำเนียนบ่มี19วันลอยกระทงเนาะค่ะ มีวันลอยกระทง2สำนักนำกันค่ะพี่น้องคะกะ มักคันชอบกะตามเนาะค่ะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเบิ่งให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องคะเอาตัวเลขที่ตรงกับใจเฮาค่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งเพจเลขประมูลกองสลากเนาะค่ะเพิ่นเขียนไว้แบบนี้เนาะค่ะ16พฤศจิกา2564ค่ะ ชุด2ตัวมี6หางค่ะ75 38 71 07 61และ37เนาะค่ะแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะพี่หนุ่มคนเชียงใหม่เนาะค่ะก็ขอขอบคุณแนวทาง คนเชียงใหม่น้ำค่ะ เฮามาต่อกันที่หวยพระเนาะค่ะสงสัยพระเพิ่นเป็นคนไหมาเนาะค่ะพี่น้องคะชุด3ตัวมี2หางค่ะ274 284เนาะค่ะ2ตัวมี1หางค่ะ91เนาะค่ะเพิ่นบ่ได้เขียนบอกล่างหรือบนเฮาก็จัดทั้งล่างทั้งบนค่ะถูกใจเฮาก็จัดค่ะพี่น้องคะแต่ตัวเลขก็งามเนาะค่ะกะงบน้อยงบหลายก็จัดได้ค่ะพี่น้องคะอยู่ที่เงินในกระเป๋าเฮาค่ะจัดบ่ได้คือเลขอันค่ะพี่น้องคะแม่นมีเงินก็ซื้อบ่ได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณแนวทางหวยพระนำค่ะ เอาไปต่อกันที่รัฐบาลไทยแอดไอติมเนาะค่ะงวดวันที่16เดือน11 64ค่ะเพิ่นฟันที่2เนาะค่ะฟันก็คือแลนอันเดียวกันค่ะพี่น้องคะ26 27 28 29เนาะค่ะตัวเน้นของเพิ่นก็คือ26และ29ค่ะ ชุด3โตค่ะ629 929 828ค่ะเน้นที่629นะคะ กะขอขอบคุณแนวทางแอดไอติมน้ำค่ะเป็นตาแซบเนาะค่ะซื้อของแอดก็ได้ ไปต่อกันยาวที่แนวทางของแอดลุ่งลุ่งเนาะค่ะหวยไทยเลยหวยอีสานเหนือเนาะค่ะ ชุด3โตมี2หางค่ะพี่น้อง356 895ค่ะ2โตค่ะ89 53 63 95 58แล้วก็56เนาะค่ะส่วน58ก็ตรงกับเจเลขเจฟองเบียร์เนาะค่ะพี่น้องคะก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นนำค่ะ สำหรับงวดนี้แนวทางของเจฟองเบียร์เนาะค่ะผู้ใดซื้อได้ซื้อท่านก็เก่งเนาะค่ะพี่น้องก็เหลืออีกแนวทางชุดเต็มของเพิ่นที่เพิ่นยังบ่ได้ปล่อยมาเพิ่นน่ะสิปล่อยคืนวันที่15กับเลขธูปเนาะค่ะพองวดที่แล้วของเพิ่นเข้าทั้งล่างและบนเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็น กระแสสำหรับเจ้ามือเนาะค่ะเขาก็รอลุ้นว่า วันคืนวันที่15เพิ่นสิให้หยังมาเนาะค่ะพี่น้องคะเฮามาต่อกันที่แนวทางแอดสอเมืองชัยค่ะ เฮามาเบิ่งชุด3โตค่ะชุดเต็มแล้วก็เพิ่นก็ตัดให้นำเนาะค่ะพี่น้องคะเน้นให้นำค่ะ596 196 592 907 9 496 497 394 593เนาะค่ะเน้น3หางค่ะ596 196 394เนาะค่ะสำหรับตัวเน้นของเพิ่นค่ะ ชุด3ตัวล่องค่ะ628 192 906 894 897เนาะค่ะเฮามาเบิ่งชุด2ตัววิ่งบนที่9เนาะค่ะ96 97 92 93เนาะค่ะเพิ่นเน้นๆ2หางค่ะข้างบน92และ93ค่ะขอขอบคุณแนวทางแอดชอเมืองชัยค่ะ ต่อกันที่ชุดเน้นของมังกรเมรัยเนาะค่ะ ชุดสรุปค่ะสายวิ่งบนให้วิ่งที่2ล่างให้วิ่งที่9เนาะค่ะ เข้ามาต่อกันที่ สรุป3ตัวบนเนาะค่ะ238 438 492 49 439เนาะค่ะ2ตัวบนค่ะ38 92 39ค่ะล่าง 929 19 เนาะค่ะ 16 เดือน 11 2564 รอผลเนาะค่ะ ว่าสิมาตัวเลขใดเนาะค่ะ กะขอขอบคุณแนวทางมังกรเมลัยด้วยค่ะ ของเพิ่นกะ เข้าดีบ่มีหลุดเนาะค่ะ พี่น้องคะเพิ่นกะมาเน้นให้แล้วค่ะ ถ่ายรายการกันที่ถนนสายบางนาตราดหรืออาจารย์สมยศเนาะค่ะพี่น้องคะ 16 เดือน 11 64 ค่ะ ชุด 3 ตัว 273 เน้นๆค่ะ 073 723 ค่ะ 2 ตัว 39 59 34 เนาะค่ะ กะขอขอบคุณแนวทาง อาจารย์สมยศน้ำค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะ ที่แบ่งปันข้อมูลเด็ดๆ แบบนี้มาให้ทางช่องลัดดาชาแนลเนาะค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมน้ำค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมาแล้วพบกับแอดคลิปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะคัดหาเน้นๆ สรุปแนวทางเด็ดๆ มาฝากพี่น้องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ